สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2567 ค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหาปู่ 38 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมในทางโค้งสุดท้ายปู่ 38 งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะ งวดที่แล้วนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ให้ 49 ล่างเนาะคะมา94นะคะคุณผู้ชมมื้อนี้ก็มารับชมกันอีกนะคะว่า ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนะแม่หมูค่ะ
ตีกลองแรงมาปัว
ไล่เลยบัด
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เรียนพร
วันนี้วันพระเด้อพี่น้องเด้อจะได้ยินเสียงตีกลองแรงแน่พี่น้องมาช่วงค่ำ
โอ้ย
มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้งวดที่ผ่านมา เอานี่ท่านผู้ชมให้ FC เบิ่ง นะครับ0ปูให้อยู่หลัก10บน9ปูอยู่ให้หน่วยล่างแต่9เอาท่านผู้ชมอันนี้ นะครับ นี่ครับ9ปูให้หน่วยแต่มาหลัก10นะครับปูให้4 9มา9 4ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ชุดตองวดนี่ชุดโค้งสุดท้าย
เจ็ดเด้อเจ็ดเด้อก่อน
ครับ7นี่บนหรือล่างปู
บทเทิงล่างแล้วเจ็ด
7ทั้งบนทั้งล่าง บนนี่ให้หลัก10บ่ปู
เออแม่น
ครับ
มาตัวนี้ล่างมันจะเด่น
ใส่ปู
ส่วนเจ็ดเลย
ครับ
ตัวนี้หนึ่งตัวเดียว
ครับ
7 1 1 7
ครับ
ตัวนี้
7 1บ่ปู ปูคือให้2กับ3มาหน่วย
ตัวนั้น2กับ3ตัวนั้นตัวนี้มาได้หนึ่งน้ำเอาหนึ่งน้ำ
ครับ ครับ
7 1
ครับ
7 7 2 7 3
7 1 7 2 7 3
นี่แหละนี่แหละ2กับ3ใช่นี่แหละ
เอาหนึ่งน้ำบ่ปู
เอาหนึ่งน้ำแน่น7 1 1 7นี่แหละ
เอา
มันได้ชนได้ตัวเดียวตัวนี้
ครับ
อันนี้ได้ห้าก้อนชนสี่ปูก็ถือสี่เก่าเลย
ปูให้ผม
เก่าสี่
ปูให้4 9ปูได้9 4มาปู
นั่นแหละนั่นแหละปูกลับไปมันมาถือตัวกลับคือเรื่อง
นี่โค้งสุดท้ายนะครับก่อนออกปูให้เบ้าเถาว่า
นี่เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อสุดยะ
เอา 2 9 4 9น้ำ
สุดตัวเดียวตัวนี้ได้หนึ่ง
ครับ
อันนี้ได้เจ็ดส่วนเจ็ดนี่
ครับ
ส่วนเจ็ดส่วนเจ็ด ส่วนเจ็ดหลาย
7นี่รักหยังปู
เครื่องทิพย์เครื่องน้อยละเครื่องมาอยู่นำกัน
ครับ
ตัวนี้ก็มาตัวมันเคยมาเจ็ดนี่แหละคือเก่านี่แหละ นี่เห็นบ่นี่
ครับ
สี่กับเก่าเนี่ยนี่ตัวนี้ได้เก้าตัวนี้ได้สี่
ครับ
ตัวนี้ได้เจ็ดตัวนี้ได้หนึ่งเบิ่งเอา
ครับปู
คือลง
ตัวนี้ได้ 7ตัวนี้ได้1
เลขนี่มันลงขี้คือเก่า
ครับ
ปูขืนทำลงหันปูแล้วแปลที่นี่มันมาขี้เห็นบ่
ครับ
มันลงขี้เด้
ครับ
ม้วนก็ขี้อีก
ขี้อีก
นี่ได้ห้าคู่นี่เห็นบ่นี่ นี่ซุ่มมันลงคู่
ครับ
นี่ลงคู่ เลขคีกนี่งวดนี้คีกอีก
ครับ
นี่ทุ่มคู่เห็นบ่ลงคู่ ปูก็ถือ21เด้มันลงคู่เห็นบ่นี่ 21นี่เด้นี่ลงคู่
ครับ เอา
เห็นบ่
ชุดล่างนี่ที่ปูให้ผมนี่72นี่ปู
เออ72นี่แหละมันก็มาหลักเจ็ดนี่ 72มาหลักเจ็ดหลักมันลงขีก 72เออเอาตัว72
ครับ ลงขีก
73ก็ไว้น้ำแน่จังไว้มันจะเป็นเลขดับนะ
ครับแต่ว่า
กันไว้
แต่ว่า3นี่ปูว่าเป็นดับ
เออมันดับแต่ว่ากันไว้นะ คือมันอัน2กับ3มันมามีอยู่แล้วตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
เอาไว้71 72เท่านี้ละพ่อ
71 72
เออนี่
71อีกตัวหนึ่ง
เออนี่71ตัวหนึ่งพ่อ
ล่างนี่เด่นวิ่งตัวใดปู2กับ3เมื่อเก่าบ่หรือ7นำ
เออ2กับ3มาตัวเดียวตะโก
ครับ
72นี่
ปูจับนี่ผมนะครับ 71
71 72
71ท่านผู้ชมเด่นเลยบ่ปูหรือเด่น
เด่นแล้ว
7วงเลยบ่ปู
เออ7 72กับ71เท่านั้น
ครับ
กลับไปพร้อมไปเด้อนี่เด้อมันลงขีด
ครับเอาปูจับนะครับ71 72
โอ้เลขที่คู่นี่ก็ถือดี
ครับ
มันมาขีดอีกแล้วหลักทิพย์มัน
ครับ
เห็นบ่ปูคืนทับลงหัน49 มันออกเก้านี่แหละมันขีดหลักทิพย์มันน่ะ
ครับ ครับ
เนี่ย94เห็นบ่ปูเลยกลับไว้นี่
ครับ
ว่ามันถือเหย้าถือรู้ด้วย เลขลงขีดงวดนี้เลขหลักทิพย์คือขีดเลขลัง
ครับ อืม
บ่มีจะเสียนี่เด้อ
7นี่มาบนมาล่างบ่ปู
เออแม่นอ่ะ
อ่า
79นี่ละบนตัวนึง97 79นี่ตัวนึง
ครับ
นี่แหละกับ71นี่แหละโอ้ยมาคือกันอยู่ตัวนึง
79กันนี่เด้ชุดบนในปูบัดเนี่ย
หลักร้อยสองเด้อหลักร้อยเอาน้ำสองเด้อ
หลักร้อยสองนี่ครับหลัก
279
279นี่ครับที่ปูให้
เออนั่นแหละนี่แหละ
7นี่หลัก10บนบ่ปู
แม่นละ
อืม
แต่ว่ากลับไปน้ำแม่นละบัด
กะกลับกันไว้นำ
หลักร้อยสองเด้อหลักร้อย
หลักร้อยสอง
โอ้ถือดีอยู่หลักร้อยชุดก็ได้
แล้วปูมั่นใจบ่หลักหน่วยล่างนี่
โว้ยมั่นใจแล้วมีสองตัวเท่านั้น1กับ2เท่านั้นเอามาใส่ตัว3เดี๋ยวกันไว้
ครับ
คือมันบอกใครมาแต่เก่ามันก็ผิดอยู่เทื่อนึงอยู่ว่านี่ <laughs> ว่าที่มันเฮ็ดปูว่า
หนึ่งอีกตัวหนึ่งบ่ปู
เออหนึ่งตัวนึง
นะครับท่านผู้ชม หลักหน่วย2 3 1มีหนึ่งนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ปูเฮ็ดแล้วมันโอ้ถือดีดีเด้อ
ครับ
เลขที่เลขคู่นี่
ครับ
มันผิดจักเที่ยนี่ลงคู่กับคู่เดี๋ยวมันออกมาเนี่ย
ครับ
มา ลงคู่
ครับ
ออกมาบันก็ชีกอีกงวดว่าหันก็ชีกลักทิพย์มันงวดก็ชีกอีกลักทิพย์ล่างเรียกล่างชีกงวดก็ได้
ครับ ครับ
นี่ละมีเท่านั้น
หลักสิบขีกบ่ปู
แม่นละขีกหลักสิบขีกเด้อ
หลักสิบมั่นใจตัวใด7บ่ปู
7นี่ล่ะ กับตัวนึงก็หาเด้อสูตรนึงได้52เด้อ ลืมข้าว
สูตรหนึ่งนี่52เนี่ย
นี่สูตรนี้ได้52เด้อ
หลักสิบตัวใดกับปู
นี่ล่ะ
หลักสิบ หลักสิบนี่5กับ7บ่7 7ร่อง5
แม่นล่ะ
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
นี่แหละ52ไว้นำแม่น52เด้อ โอ้ถือดีได้สูตรนี้ได้เงาเงาถือเงาแห้ง โอ้มาเขียนไว้นิดหน่อยเรียนเต็มหน้าแล้วหน้าเก่ามันเต็มแล้ว
10ล่าง
หน้าเก่าเต็มแล้ว
10ล่างนี่7กับ5บ่ปู
แม่นล่ะ
หน่วย หน่วยล่าง
หนึ่ง
1 2 3บ่ปู
แม่น ลองไปเด้อนี่เด้อ
ครับ จับคู่มีตัวไหนนะปู จับคู่ตัวไหน
71 72 73ลองไว้ซั่นเด้อ
กับ52บ่ปู
กับ52
กับ52 <coughs> เนาะเขียนให้เพิ่นมันจะได้เห็นชัดๆ เน้นที่7
71 17กลับไปนำแน่17
บ่เป็นหยังปูนี่เน้นที่71กับ72
นั่นแหละ
นี่
กลับไปนำเด้อนี่เด้อ
ใส่ได้ปู ตัวใดปู
71 17คือมันเป็นขี้คือกันอยู่ 71 17นี่เป็นขี้ ขี้หลักทิพย์อยู่เลขล่าง
ครับ
หลักทิพย์คือขี้งวด
ท่านผู้ชมหลักสิบคือ
คือขี้เด้อ
คือขีกคือหาก7กับหารบ่ปู
ไปที่ละหนึ่งสิก็ขี้อีก
ครับ
นี่ว่าให้เอา17นำ
ปูว่า71นี่กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
นะครับเพื่อมาตัวกลับ
เนี่ยปูสิบอกเด้อนี่เด้อเลขหลักสิบ
ครับ
เลขหลักร้อยครั้งที่สี่
ครับ
คือลงที่ ผิดจักเสีย
ค่ะปู
หลักร้อยครั้งที่สี่
ครับ
คือมันเป็นสามมันสิมาขี้
ครับ
นี่เด้อที่ไว้
เอาท่านผู้ชม อันนี้หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าเขียนให้ไหมเขียนให้เป็นนี้เลยนะครับ
นั่นแหละ
ปูว่าหลักหน่วย1 2 3 3นี่3นี่
กันไว้
กันไว้ธรรมดามันจะดับ ดับ ดับสามนี่ปู
นั่นละดับ
ปูแล้วว่า71 72พี่น้อง
คือมันเฮ็ดปูเทื่อหนึ่งแล้วนี่ มันเทื่อหนึ่งแล้ว
17นี่กลับไปนำนะปูเนาะ
แม่นละ เจ็ดกลับไป
อันนี้
มันถืกแล้วถืกแล้วเดี๋ยวนี้
ชุดบนนี่
73
ชุดบนมีเปลี่ยนแปลงบ่ปูชุดบนเนี่ย
บ่คือเก่าน่ะ
ชุดบนบ่เปลี่ยนแปลง
บ่ 279
2หลักร้อย
นั่นสองหลัก
279
แม่นละ
เน้น79เลย
79
กลับตัวนะบ่ปู
กลับไปนำแม่นละ 79
79 97 กับ 71นี่บ่ปู
71 70ไปเสร็จละ
ครับ 70 ใส่บ่
มากกว่า ใส่น้ำได้เด้อ
ใส่น้ำปูว่าใส่70น้ำเดี๋ยวท่านผู้ชม
เด้อเด้อ70น้ำ
ครับผม
71 70 79มีเท่านี้ ปูว่ามันถึงแล้ว
ชุดบนนี่พี่น้องมี0ปูว่า70นำเด้อพี่น้องเด้อ10 7หลัก10บนนะครับ หลักร้อยคือ2ปูให้71กับ79ปูจับหลักร้อยใส่271 279เน้นที่79ท่านผู้ชมปูว่า70นำเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
นะครับผู้ใดมัก3ตัวกับ270จับใส่เอา
นั่นแหละ
นะครับ
แล้วก็
ชุดล่างบ่าวเถาเขียนแยกมาให้10ล่าง7กับ5หน่วยล่าง1 2 3นะผู้ใดมักหา1ก็จับใส่เอาหา3 ก็จับใส่เอา
เออมักจับแถวนี่ส่วน
แต่ว่าที่ปูให้เขียนให้คือมี71 72ตัวเน้น71นี่กับตัวน้ำ73นี่ปูว่ากัน52นี่กระเด็นมาปู
เออนี่
ครับ
ใจเราเป็นผู้เอา
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอล่ม กระเสียงตีกองแรกน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ชุดบนนี่ครับ271นะครับ279นะครับ71 79 70เน้นที่79ดับ8ล่างเนาะปูเนาะ
เออนั่นแปดล่างบ่มีเด้อ70กว่างวดแล้วผิดเดียวมีนี่ละอันมัน
8ดับล่าง <laughs> ระดับบนมีบ่ปูงวันนี้ดับบนมีบ่
บ่ปูบ่เฮ็ด
ปูบ่เฮ็ดดับบนแต่ว่าดับล่างดับ 8
อันล่างมันถือดีกว่า มันผิดเดียวปูก็ยังว่าอยู่ยังว่าอยากให้กันไว้คือ3นี่แหละ
ครับ73นี่มันบ่ปู
นั่นแหละ
73ปูให้กันไว้
เนี่ยลางวดนี่ล่ะนี่มันมาเฮ็ดปูทีนึงแล้วนี่
เอาชุดบนนี่มีบ่ปูชุดบน ย้ำแค่นี้บ่ปู
เออเท่านี้แล้วเท่าเก่าเออเท่าเก่า
เท่านี้ 72ไอ้271กับ279นี่
นั่นแหละ
ก็มีเพิ่มขึ้นมา70มาปู
เออเท่านั้นแหละ
มาครบบน0 1 2 5 7 8ได้พี่น้องเด้อ
นั่นเอาสองหลักร้อยมัน
2หลักร้อยปูกระจับให้71 70
นี่อยู่ในนี่หลายในนี่ละหลักทิพย์อยู่นี่หลักทิพย์บนอยู่ในนี่กันบ่มีนี่บ่ถือ
9 9คือบ่มีปูนี่
บ่มีแต่ว่าสูตรอื่นมีอยู่
สูตรอื่นมีเลยจับมาใส่79
อยู่นี่มันจะออกมาหลักทิพย์บนอยู่ในนี่กันบ่มีอยู่นี่บ่ถือ
โอ้0 1 2 5 7 8 เนี่ย
ปีที่สองน่ะปีที่สองแล้วบ่ทันปีจักเที่ยอยู่ในนี่หลักทิพย์
ครับ
เห็นว่าปูวงศูนย์ได้ก่อนหาก่อนหาก่อน
ครับ งวดที่แล้วปูไก่0นะปูนะ07มา 06
โอ้ปูวงก่อนเห็นบ่ มันจะมีเสียดอก
งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม นี่หลัก10ปู นี่ครับปูให้0นะครับหลัก 10นี่ครับ0ให้07 มา06นะปูเนาะ
นั่นแหละ นั่นละ นั่นเดี๋ยวมันบ่ผิดดอกอยู่ในนี่
<laughs> เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับนี่บ่าวเถาแยกชุดล่างให้แล้วหลัก10 ล่างหลักหน่วยล่าง
นี่แหละ
ปูเพิ่มขึ้นมาคือ71ได้พี่น้องเด้อ กับตัวไว้น้ำ71 72หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยหรือผู้ใดมัก73กับ52นะปูเนาะ
เออนั่นแหละ
เอากราบขอบคุณปูพี่น้องวันนี้เป็นวันพระนะเสียงเพิ่น7เลยบ่ปู
โอ้เจ็ด
7บน7ล่าง
แม่นน่ะ ล่างคนละหลายแห่งก็
ครับปู เอาท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะขอให้ได้โชคได้มานำปู่เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจริญพร